มันก็ผมว่ามันยังบอกอะไรไม่ได้นะครับก็เป็นแมตช์อุ่นเครื่องด้วย แล้วก็เป็นมันไม่ได้เป็นการแข่งขันอย่างทางการเลยครับก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามั่นใจอะไรมากมายก็ถ้ามีโอกาสก็จะพยายามทำให้มันเต็มที่แล้วก็หวังว่า จะมีโชคจะมีจังหวะดีๆหรือจังหวะสวยๆในการทำประตูบ้าง
เจอกับสิงคโปร์มุ้ยเคยยิงประตูสิงคโปร์ได้ไหมครับ แล้วก็ถ้าไม่เคยอยากจะปลดล็อกไหม พอจำได้ไหม แต่น่าจะยังไม่ที่ไปเช็คน่าจะอยาก
ครับ
จะปลดล็อกไหมฮะวันนี้
ก็จะยิง
ครับเนี่ยตามที่โค้ชบอกครับผม
ก็ยิงพรุ่งนี้แหละก็คือมาวันนี้มาสร้างความมั่นใจกับทีมชาตินะคือวันนี้เนี่ยทุกคนอยากเห็นฉะนั้นพี่โก้บอกเลยว่าวันนี้นะมุ้ยเนี่ยจะเล่นสบายขึ้นเพราะอะไรเพราะน้องๆทุกคนพุ่งหมดนะ แต่ที่อยู่สโมสรก็คือจะต้องกระชากลากเลื้อยเองจะต้องแบกรับความกดดันจะต้อง ทำงานหนักแต่วันนี้เนี่ยเพื่อนๆทีมชาติทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะฟิตแล้วก็มีความเข้าใจเกมฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องช่วยกัน ก็นี่แหละนะที่เรามีอยู่เนี่ยก็คิดว่าเนี่ย4 คนแรกก็ที่ได้จัดลงไปแล้วนะครับโอเคนะ
ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับไม่นะ
ครับ